สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ FreeDomZ พาเพลินนะครับผม วันนี้ผมก็มากับรูปลักษณ์ใหม่ของผมนะครับ ก็คือจอมมารบูนั่นเองครับผม เป็น ครั้งแรกนะครับผมที่ถ่ายทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับ ก็ต้องบอกก่อนว่าเนื้อหาหลักๆของรายการ FreeDomZ พาเพลิน จะเป็นการรีวิวเกมนะครับผม ซึ่ง ผมนี่ชอบมากติดเกมมากๆเลยครับผม เอาเป็นว่า เกริ่นกันมาพอสมควรละ วันนี้ไปดูกันดีกว่าว่าคลิปแรกนี้เราจะมีเกมอะไรมารีวิวให้พวกท่านได้ดูกันนะครับ ไปกันเลย ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับผม Freedom ครับผม ก็ วันนี้ว่างๆเลยจะมาแนะนำคลิป เกมที่ เปิดมานานแล้วล่ะ แต่ผมเพิ่งจะเจอนะครับผม ชื่อเกมก็คือ ชื่อ The Heaven Sword and Dragon Sabre นะครับผม แปลเป็นไทยก็ กระบี่อิงฟ้าและดาบฆ่ามังกรนั่นเองนะครับผม ก็ มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ตั้งแต่เริ่มเข้าเซิร์ฟเวอร์เลยนะครับ โดยเกมนี้มีให้เลือกทั้งหมด 2 เซิร์ฟเวอร์ครับ เซิร์ฟเวอร์แรกชื่อเซิร์ฟกระบี่อิงฟ้าครับ กับเซิร์ฟเวอร์ที่ 2 ชื่อดาบฆ่ามังกรครับผม โอเคครับ ผมเข้าเซิร์ฟดาบฆ่ามังกรแล้วกัน นะครับ ก็ล็อกอินตามปกติ นะครับผม นี่ผมมี ตัวละครของผมอยู่แล้ว ครับ ก็จะมีรหัส ID ตัวละครนะครับ ชื่อ เลเวล แล้วก็ สำนักที่สังกัดอยู่ของผมเป็นหัวซานนะครับผม ก่อนเข้าก็จะมี เป็น เหมือนคำถามถามบอทครับผม อ้าว พิมพ์ผิดเลยเนี่ย เป็นคำถามตรวจสอบบอทครับผม ครับ ตอนนี้ก็โหลดเข้าหน้าเกมนะครับ โดยรวมก็เป็น MMORPG ตัวหนึ่งนะครับผม ซึ่ง มีการอัพ status มี skill นะครับ เอฟเฟกต์เป็น เขาเรียกว่า 2.5D นะครับ แต่โดยรวมถือว่าเกมนี้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ก็จะมี quest มี Navigator นำทาง quest นะครับผม โอ้ย กระตุก ลักษณะเกมจะคล้ายๆกับJY นะครับ จะมีนี่เป็นช่องเก็บของ โอเค เดี๋ยว วันนี้ก็สาธิตทำ quest สัก quest หนึ่งแล้วกันนะครับผม ก็ตาม quest ที่ได้รับมาก็คือให้ตี monster 15 ตัวนะครับ ซึ่งมันก็พาเรามาในจุดที่เกิดของ monster ก็ จาก ที่มันพามาก็เดาได้ว่าน่าจะเป็นตีงูนะครับผม ผมก็เริ่มเลยแล้วกัน หนึ่งตัวแล้วครับผม เกมนี้ดีอย่างหนึ่งครับตรงที่ มีบอทให้เราใช้ เราสามารถใช้บอทได้เลย โอเคครับ เดี๋ยว ปล่อยให้มันตีไปเรื่อยๆแล้วกัน แต่ผมคงต้องลาไปแค่นี้ก่อน เพราะถ้า จะรอให้จบ quest คงนานนะครับผม ยังไงพบกันคลิปหน้าแล้วกันครับ เอาละครับ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับรีวิวเกมแรกของเรานั่นเองนะครับผม ตอนนี้หลายๆคนคงเริ่ม สนใจเกมนี้ขึ้นบ้างแล้วครับ ไม่มากก็น้อยนะครับผม ยังไงก็ เล่นเกมแบ่งเวลาให้ถูกต้องนะครับผม และพบกันใหม่ใน FreeDomZ พาเพลินตอนหน้า จะเป็นเกมอะไร เรื่องอะไร ติดตามชมกันครับผม
Hey, nothing you can say, nothing's gonna change what you've done to me. Now it's time to shine. I'm gonna take what's mine while you're burning inside my life.